หยุดแล้วฝน ก็ ตอนนี้อยู่กันที่ ยโสนะคะยโส ก็นี่ค่ะ เจ้านำเงินของเรานะคะ มีงานไหนก็วิ่งได้ก็วิ่งค่ะ อันไหนที่วิ่งได้ราคาเราก็วิ่งเนาะพอดี มีเขาแล้วค่ะ สู้ๆกันไปนะคะ FC ต่างอาชีพ แต่จุดมุ่งหมายก็เหมือนกันค่ะ ความสำเร็จแล้วก็ เงินนะคะ ไว้ support ครอบครัวนะคะ เราก็เช่นเดียวกันค่ะ หามาก็ support ครอบครัวนะคะ รายจ่ายนะคะ ก็มีหลายอย่าง นะคะ ค่างวดเขาก็มีนะคะ แต่เรา ในเมื่อเอามาแล้วนะคะ ก็ร่วมสู้ๆไปด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้ก็บรรยากาศนะคะ ที่ยโสมาฝากนะคะที่หจก.นีโน่วูดชิปนะคะ อยู่ที่ยโสธร ประมาณ8 โล จะถึงยโสนะคะ อ้าว ก็ จุดหมายปลายทางนะคะ เจอกันได้ที่ บัวใหญ่นะคะ บัวใหญ่โคราชนะคะ โคราช เจอกันก็ทักทายกันได้นะคะ กับ น้องทัศน์นะคะ เจ้านำเงินนะคะ ไปด้วยกันกับน้องทัศน์ เดี๋ยวก็ขึ้นไม้เตรียมเดินทางนะคะ คลุมผ้า ก็จะเตรียมเดินทางไป ก็ อ้าวกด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 ให้หน่อย กดให้ฉันหน่อย <laughs> ฉันยิ่งกระบะเล็กๆอยู่ กดให้ฉันหน่อย จะได้ ให้ได้น้ำหนักนะคะ น้ำหนัก นี่ก็ ชั่งก่อนนะคะ กระบะฉันยิ่งเล็กๆอยู่เมื่อกี้แมคโครก็กดให้ก็น่าจะได้น้ำหนักหน่อยละมั้ง ชั่งน้ำหนักก่อน ได้เท่าไหร่เราก็จะเตรียมเดินทางนะจ๊ะบัวใหญ่นะจ๊ะโคราชทักทายกันได้ค่ะกับคันนี้เลยเอี๋ยวลั่นทุ่งเชิบๆนะคะเจ้านำเงินของเรา ไม่พอค่ะไปเติมนะคะไม่พอ เดี๋ยวไปเติมกันต่อ นิดนึงนะคะ ไปผู้จัดการใหญ่เรา <laughs> เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี เฮ็ดดีบ่ FC เอาละ เอาวนวนวน นี่เขามีติ๊กเกอร์ใหม่แล้วนะเจ้านำเงินน่ะ มีใครมองเห็นบ้าง FC เขาได้ติ๊กเกอร์ใหม่มา ดู ตัดกับสีน้ำเงินใช่ อ้าวผู้จัดการสั่ง เติมก่อนนะคะเติม น้ำหนักหน่อยนะจ๊ะ นี่ตั้งแต่วิ่งงานก็ อ้าวไม่ได้ล้างนะ เติมก่อนนะจ๊ะเติมก่อน เดินทางแล้วนะคะ สองคันนู้นก็ไปแล้วค่ะ เดินทาง ก็น่าจะปลายทางบัวใหญ่เหมือนกันนะคะ มีสองที่นะคะ มีบัวใหญ่กับพิมายนะจ๊ะ โอ้ย ไปทำอะไรนั่น นี่ก็ไปผู้จัดการใหญ่เราไปคุมการเองเลยนะคะนู่น เอา เดี๋ยวก็จะได้ไปเชิบๆนะคะ จวดๆกันเข้าไปนะคะ ทักทายกันได้นะ สามช่าได้นะ มีติ๊กเกอร์ ถ้ามีน้องทัศน์เขาก็ให้นะคะ บางครั้งก็อาจจะหมดนะคะ FC นี่ก็ปลายทางโคราชนะจ๊ะ บัวใหญ่ เจอตรงไหนก็ทักทายนะคะ ถ่ายรูปมาคอมเมนต์กันได้นะคะ FC นี่ก็ตามนั้นแหละค่ะ สู้ๆกันไปค่ะ ทุกงานนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ จะวิ่งลำบากหน่อยนะจ๊ะ ก็สู้กันไปหน้าฝนช่วงนี้ งานไหนมีวิ่งก็วิ่งค่ะ วิ่งได้ก็วิ่งนะจ๊ะ นี่เสี่ยนีโน่ นี่คนนี้เลยเดินผ่านหน้ากล้องเนี่ย สุดหล่อ สุดหล่อ เมื่อกี้ใส่ชุดอีกหล่อๆ นี่เปลี่ยนชุดละ งาน โน่น ช่างเอี๋ยวไปคุมเอง ไปคุมขนาดนั้นน้ำหนักจะเป๊ะหรือเปล่าเนาะ ดูสิ โอเคค่ะ FC เดี๋ยวดูไปคลุมผ้ากันนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สู้ๆ ทุกอาชีพนะคะทุกคน